สวัสดีจ้ะเพื่อนๆวันนี้ยายพินจะมาแนะนำบอนอีกต้นหนึ่งนะจ๊ะ อันนี้คือ นางกำลังดังมากเลยในตอนนี้ยายพินได้นางมาในนามพิมพิลาไลยนะจ๊ะ พิมพิลาไลยนี่คือชื่อเดิมจากก่อนจะมาเป็นนางวันทองนะ นี่จ้ะ ถามว่าทำไมยายพินถึงเอาพิมพิลาไลยมาแนะนำตัวจะบอกว่าขณะนี้นางพิมพิลาไลยกำลังตั้งท้องนะจ๊ะ นางพิมพ์ที่ยายพิน ผสมเกสรดอกไว้อะจ้ะจะบอกว่าเกสรดอกดอกที่บานแล้วถึง ป้ายเกสรก็ดอกที่ตูมป้ายเกสรไม่เหมือนกันค่ะ ดอกที่บานแล้วพอยายพินไปป้ายเกสรแล้ว เขายุบหมดเลยป้ายก่อนอันนี้ที่หลังอันนี้อาทิตย์หนึ่งอะ เขายุบหมดเลยและอันนี้ยายพินป้ายตอนที่ดอกมันยังตูมอยู่นะ อันนี้เอา ดูเหมือนจะเป็นพ่อเขาจะเป็นทุ่งรัตนาหรือไงเนี่ยหรือลูกไม้ยายพินก็ไม่แน่ใจเจ้าของเขาบอกทุ่งรัตนานะ เอาเกสรเขามาป้ายไว้น่ะ อันนี้ได้2 อาทิตย์แล้วจ้ะ เนี่ย อันนี้เมื่อประมาณวันที่20 กุมภาจ้ะ20 21 กุมภายายพินป้ายไว้น่ะ นี่มันก็10 กว่าวันแล้วแหละจะ20 วันละ ยายพินก็เลยเอามาให้ดูเฉยๆตอนแรกยายพินว่าจะเอาเกสรสีปาดอันนี้สีปาดบานไม่ทันไง โอ้โหถ้าขีดสีปาดบานทันพ่อเพื่อนๆลองนึกเถอะ แม่เป็นนางพิมพ์พ่อเป็นสีปาดเนี่ย ลูกออกมาจะเป็นอะไรสีถนนชัยแน่เลยเนาะ ล้อเล่นนะจ๊ะ อันนี้เดี๋ยวเพื่อนๆรอติดตามกับยายพินต่อไปนะจ๊ะว่ามันจะเป็นอะไรอะนะต้องรอติดตามรับชมตอนต่อไปเนาะเพราะว่า2 อาทิตย์แล้วเนี่ย และอีอันเนี้ยที่ยายพินชำกับตะแดงอ่ะได้อาทิตย์กว่าๆเนี่ยสีปาดเองอ่ะ ที่เขาถ้าเขาไม่ติดเขาจะแห้งเหี่ยวเลยเนี่ยเพื่อนๆดูไหม เนี่ยแห้งแล้วเนี่ยสีปาดนะเห็นไหม แห้งแง่แก่แล้วแต่อีเนี้ยนางพิมพ์เนี่ยยายพินทำก่อนมาเป็นอาทิตย์นะทำก่อนสีปาดเป็นอาทิตย์ แต่เขาไม่แห้งอ่ะ ยายพินก็ยังว่า อาจจะรอดอ่ะอาจจะได้อาจจะติดนะ ถ้าติดก็ถือว่ายายพินเก่งเนาะ ให้ดูเฉยๆ อันนี้คือบอนที่ว่ายายพินเลี้ยงนอกตู้ไม่ได้เลี้ยงในตู้ในอะไรก็เขาหรอกจะในตู้ก็จะมีแต่บอนต้นเล็กๆน้อยๆที่เวลายายพินผ่าหัวแล้ว เหลือแต่จอมมันนะจ๊ะหัวมันอะ ยายพินก็จะเอามาใส่ไว้ในนี้จ้ะ เห็นไหม แต่ถ้าบอนปกติแล้วยายพินจะเอามาไว้ข้างนอกแบบนี้จ้ะเนี่ย ไอ้เนี้ย ยายพินเก็บเกสรสีปาดไว้อยู่นี่ออกดอกอีกแล้วเนี่ย เห็นไหมบอนข้างนอกตู้จะออกดอกไวจ้ะ อย่าพอออกดอกพอดอกกระเปาะกระเปาะเต็มที่แล้วเดี๋ยวเราก็ไม่ต้องรอดอกบานจ้ะเราผสมเกสรตัวเมียเลย อันนี้คือบอนที่ว่า เลี้ยงด้วยดินเนี่ย งามดีจังเลย เพื่อนๆก็จะว่าดูแล้วดูแล้วดูอีกดูอีกดูแล้ว ให้ดูเฉยๆจ้ะ ว่ายายพินก็มีความสามารถเหมือนกันนะจ๊ะ ขอเก็บก่อน ขอเก็บนางพิมพ์ยายพินก่อน นางพิมพ์นะจ๊ะไม่ใช่นางพิน ถ้านางพินขี้เหร่มากจ้ะถ้านางพิมพ์นี่สวยเห็นไหม นางพิมพ์พิลาไลย ชื่อเดิมคือนางพิมพ์พิลาไลยพอมาเป็นขุนแผนก็มาเปลี่ยนชื่อเป็นนางวันทองจ้ะ กำลังดังอยู่ในช่องวันเลยตอนเนี้ย สวยจริง นางพิมพ์กำลังตั้งท้องเลย ยังไง นางพินก็ขอฝากด้วยนะจ๊ะ ช่วยติดตามรับชมนางพินด้วยนะจ๊ะให้กำลังใจนางพินด้วย เพื่อนดูนะ บอนไทยมีความสวยงามอยู่จ้ะ ยายพินก็อุตส่าห์ว่าจะไม่อดใจจะไม่อวดเพื่อนๆแล้วนะเนี่ยแต่ก็อดใจไม่ไหวเนาะมัน2 อาทิตย์ฝ่าแล้วจ้ะ บางคนเขาบอกว่าประมาณ4 สัปดาห์จ้ะท้อง แต่นี่มันก็2 สัปดาห์แล้วนะเนี่ย ก็ยังไม่รู้แน่ผู้รู้ใครรู้ช่วยตอบทีนะจ้าว่าบอนท้องกี่เดือนแล้วถึงจะ คลอดเนี่ย ขอยายพินเก็บเข้าตู้ก่อนนะจ๊ะ ยายพินต้องเอาเข้าตู้เพราะกลัวจ้ะ กลัวว่าเดี๋ยวเขาจะไปโดนอะไรต่ออะไรเนาะ หมูหมาแมววิ่งชนล้มชนหักแล้วเสียดายจังเลยเพื่อยายพินจะทำได้ นางพิมพ์พิราใจนางพิมพ์พิลาไลไม่ใช่นางพินนะจ๊ะ ใช่หรือไม่ใช่ผู้รู้ช่วยตอบทีนะจ๊ะ